กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของไกด์เทคนิคการเล่นเพิ่มเติมในโหมดของซอมบี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้โหมดซอมบี้กลับมาแล้วผมซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนถ้าเกิดว่าเป็นมือเก่าอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะพอรู้ผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล่นมือใหม่แน่นอนว่าการมาเล่นโหมดซอมบี้ครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และอาจจะเล่นยากมากๆเลยผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้จึงเกิดขึ้นมาผมพี่ลิงก็จะแนะนำในส่วนของเทคนิคการเล่นไกด์พื้นฐานเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่หรือคนไหนที่ลืมไปแล้วก็สามารถมาทบทวนได้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองครับผมก็จะมีในส่วนของเทคนิคการเล่นหลักๆเลยเทคนิคในการปลดล็อกตู้อัปเกรดปืนการกินน้ำยารวมถึงเทคนิคที่แบบหลายคนอาจจะมองข้ามไปในการเล่นโหมดซอมบี้นั่นเองเนาะเอาละแล้วเพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูดีกว่าว่าตอนนี้มันจะมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างก็มาดูกันเลย มาเล่นกับเรื่องแรกเลยผมกับหัวใจการเล่นในโหมดของซอมบี้เลยกับเทคนิคการปลดล็อกในส่วนของตู้อัปเกรดเลเวลปืนนั่นเอง
Caution when entering new areas,
โดยในตอนแรกผมตู้อัป เกรดเลเวลปืนเนี่ย
and bring me back all the
เราจะยังไม่ สามารถใช้งานได้ผมเพราะว่ามันจะเขียนว่าขาดส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์
some of the electronic components of this device are damaged. Keep your eyes peeled for new ones while exploring.
เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถใช้งานตู้นี้ได้เราจำเป็นจะต้องซ่อมในส่วนของเจ้าตู้นี้ก่อนนั่นเองนะ โดยสำหรับชิ้นส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ครับผมจะอยู่ตามกระท่อมในแต่ละพื้นที่นั่นเองผมก็มันจะมีทิศทั้งหมด4ทิศกระท่อมทั้งหมด4จุดในแต่ละจุดก็จะมีในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์1ชิ้นด้วยกันผมเราต้องการในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด2ชิ้นในการปลดล็อกเริ่มต้นของเครื่องอัปเกรดนี้นั่นเองนะก็อย่าลืมที่จะต้องเดินไปเปิด โดยในแต่ละฝั่งที่เราจะสามารถไปเปิดได้ผมเราจำเป็นต้องเปิดประตูก่อนซึ่ง1ประตูต้องใช้ 1,000 แต้มครับผมฝั่งหนึ่งจะต้องเปิด2ประตูก็คือประตูที่อยู่ตรงกลางบ้านเรากับประตูที่อยู่ในบริเวณที่เป็นตัวแคมป์ พอเราเปิดได้ปุ๊บเนี่ยก็คือ confirm ว่า1จุดเสีย 2,000 เราต้องเปิด2จุดถ้าเกิดว่าต้องเตรียมเงินเนี่ยอย่างน้อยไปประมาณ 4,000 นะผมเพื่อปลดล็อกในส่วนของตู้อัปเกรดซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นกันหลายคนเนี่ยก็จะสบายหน่อยผมช่วยๆกันแชร์ในการเปิดในส่วนของประตูเข้าไป ลักษณะหน้าตาของเจ้าอิเล็กทรอนิกส์อัปเกรดนี้ผมมันจะเป็นตัวคล้ายๆหลอดไฟสีเหลืองครับผมพอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถกดเก็บได้ก็ต้องใช้ทั้งหมด2ชิ้นในการปลดล็อกตัวเครื่องครับผม แล้วเมื่อได้ปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยเดินกลับมาที่ตู้อัปเกรดสังเกตว่าตู้อัปเกรดคราวนี้มันจะขึ้นให้เราทำการซ่อมแซมได้แล้วก็ทำการซ่อมแซม2ครั้งพอซ่อมแซม2ครั้งเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็สามารถใช้ตู้อัปเกรดเลเวลปืนได้แล้วโดยเจ้าตู้อัปเกรดเลเวลปืนทุกครั้งที่เราทำการอัปเกรดเลเวลปืนปืนจะมี
This component
base damage แรงขึ้นและจะมีลูกกระสุนเพิ่มมากขึ้นตามจำนวนครั้งที่เราอัปเกรดในส่วนของเลเวลอัปเกรดนะผมสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณเลเวล10ครับผมราคาอัปเกรดเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,000 ครั้งที่2ก็จะเพิ่มเป็น 4,000 ครั้งที่3เพิ่มเป็น 6,000 ครั้งที่4 8,000 ครั้งที่5 10,000 ก็เรียกได้ว่าเพิ่มทีละ 2,000 2,000 ไปเรื่อยๆทุกๆการอัปเกรด1ระดับ เทคนิคถัดมากับการปลดในส่วนของห้องลับที่อยู่ใต้ดินแน่นอนว่าในส่วนของห้องลับนี้หลายคนถ้าเป็นมือใหม่ก็น่าจะไม่รู้เลยว่ามีครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมือเก่าก็จะรู้ว่ามีห้องลับตัวนี้แอบอยู่นั่นเองโดยการที่เราจะสามารถปลดล็อกในส่วนของตัวห้องลับได้ผมเราจำเป็นจะต้องเก็บในส่วนของเฟืองซ่อมแซมอย่างน้อย 2 ชิ้นเพื่อเอามาซ่อมทางไปลิฟต์ใต้ดินก็วิธีการหาเฟืองครับผมให้เราเนี่ยเดินบริเวณฐานกลางที่ของเราที่อยู่ใต้บ้านนะผมก็คือข้างล่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัว item ที่เป็นเฟืองอยู่ 2 ชิ้นด้วยกันให้เราทำการเดินหาแล้วก็เก็บอย่างน้อย 2 ชิ้นเพื่อเอามาอัปเกรดซ่อมแซมนะผมให้เราเนี่ยเดินมาบริเวณที่เป็นชั้น 2 สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีลิฟต์อยู่ครับผมลิฟต์ตัวนี้ตอนแรกมันจะใช้การไม่ได้ แต่พอเราเก็บเฟืองมาปุ๊บพอเราเข้าไปคุยกับผมกับกล่องสีแดงมันจะเขียนว่าให้เราทำการซ่อมแซมก็ให้เราทำการซ่อมลิฟต์2ครั้งก็จะสามารถลงไปห้องใต้ดินได้แล้วสำหรับความสำคัญของการลงมาที่ห้องใต้ดินจะมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือห้องใต้ดินครับผมมันจะมีตู้กดน้ำยา buff อยู่ 2 ตู้อยู่ภายใต้นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกินน้ำยาให้ครบ 7 ขวด ก็จำเป็นจะต้องปลดล็อกในส่วนของห้องใต้ดินมาเพื่อกิน buff เพิ่มเติมนั่นเองครับผม แล้วก็อย่างที่ 2 ห้องใต้ดินจะมีในส่วนของตัว Easter egg ให้เราเนี่ยสามารถเจอในส่วนของตัวบอสลับบอสต้นไม้ได้ ก็ในส่วนของรายละเอียดบอสลับเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะขอทำคลิปแยกไว้ในคลิปถัดไปนะใครสนใจก็รอดูได้เลยนั่นเองเนาะก็เป็นความสำคัญอย่างหนึ่งที่ควรจะลงมาเลยนะสำหรับวิธีขึ้นไปผมก็กลับมาบริเวณที่เป็นตัวลิฟต์แล้วก็กดคุยก็จะขึ้นไปข้างบนได้ตามปกติ และถัดมาว่าด้วยเรื่องของขวด buff น้ำยาทั้ง 7 รูปแบบในโหมดของซอมบี้ โดยสำหรับตำแหน่งของขวดน้ำยาแต่ละจุดครับผมก็จะมีตรงจุดเกิดของเรา 1 จุดเลยที่เราจะเห็นได้ตั้งแต่ตอนแรกครับผมแล้วก็อีก 4 อันที่อยู่ในแต่ละทิศของแต่ละกระท่อมครับผมก็กระท่อมมาแล้ว 1 อันรวมทั้งหมดเป็น 5 อันรวมถึงขาดอีก 2 อันที่อยู่ตรงชั้นใต้ดินนั่นเองก็รวมไปทั้งหมด 7 ขวดด้วยกันสำหรับขวด buff ทั้งหมดโดยสำหรับน้ำยา buff ขวดแรกผมจะอยู่ตรงจุดเกิดเลยราคาอยู่ที่ 500 ผมสำหรับการใช้งานของขวดนี้เมื่อกินเข้าไปแล้วผมเราจะได้ buff ความเร็วในการชุบเพื่อนให้เร็วขึ้นเรียกได้ว่าชุบเพื่อนทีหนึ่งนี่คือแบบติด speed กันเลยนะก็ถือว่าสำคัญมากอย่างหนึ่งในกรณีที่เล่นกับเพื่อนหลายๆคนนั่นเองทำให้เราสามารถชุบได้เร็วขึ้นก็เรียกว่าเป็นหนึ่งขวดที่ควรจะกินตั้งแต่ต้นเกมและแถมราคาค่อนข้างถูกด้วยนะ โดยสำหรับตู้กดน้ำยา buff แต่ละขวดผมจะมีเพียงแค่อันนี้อันเดียวที่อยู่ตำแหน่งเดิมในส่วนของที่เหลืออีก 6 อันจะทำการสุ่มตำแหน่งแล้วก็จะเปลี่ยนไปทุกรอบที่เราทำการเล่นเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงแล้วว่าเราจะได้เจอน้ำยาตรงไหนในแต่ละจุดถัดมากับน้ำยาตู้ที่2ครับผมตู้นี้เป็นน้ำยาที่สำคัญที่สุดภายในโหมดซอมบี้เลยก็คือน้ำยา double tap ก็คือเวลายิงกระสุนเนี่ยกระสุนกดกันหนึ่งครั้งกระสุนจะออก 2 ลูกก็คือเป็นตัวคล้ายๆ double damage นั่นเองครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถรีด damage ได้แรงมากๆ แล้วก็เคลียร์ wave ซอมบี้ได้ไวเป็นน้ำยาที่เวลาเล่นเนี่ยก็ควรจะหากดให้ได้ทุกรอบในการเล่นก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น gameplay ได้สบายขึ้นโดยเฉพาะในโหมด Endless นี่บอกเลยว่าน้ำยาขวดนี้ต้องกดอยู่แล้วนะ ขวดที่ 3 กับน้ำยา Headshot เมื่อทำการกินน้ำยาขวดนี้ผมเวลาทำการเล็งแบบเล็งยิงตัวละครนะผมก็คือเป้าเนี่ยมันจะเหมือนกับมีตัว aimbot ช่วยเล็งไปที่หัวของศัตรูให้โดยอัตโนมัติ อันนี้ก็จะดีมากเมื่อใช้งานกับพวกปืนไรเฟิลปืน SMG อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเล็งยิงหัวแล้วก็ทำ damage ได้สูงสุดนั่นเองก็เอาจริงจะกินก็ได้หรือว่าไม่กินก็ได้นะสำหรับน้ำยาขวดนี้นะ ขวดที่ 4 กับน้ำยาเลือด เมื่อกินน้ำยาขวดนี้ไปผมจะเพิ่ม buff เพิ่ม max เลือดสูงสุดให้กับตัวละครนะผมข้อดีก็คือเวลากินไปเนี่ยเวลาเราโดนบอสต่อยทีเดียวเนี่ยปกติถ้าเป็นโหมด hard mode เนี่ยก็จะตายเลยผมแต่ถ้าเกิดว่ากินน้ำยาขวดนี้ไปโดนบอสต่อยเต็มๆหน้าเนี่ยก็จะไม่ตายเลือดจะเหลือติดหนึ่งให้เราผมก็เป็นหนึ่งยาช่วยชีวิตของเราได้ดีเช่นกัน ขวดที่ 5 กับน้ำยา buff speed เมื่อกินน้ำยาขวดนี้จะเพิ่มความเร็ว movement ของตัวละคร 100% เอาง่ายๆว่าวิ่งทีนึงนี่แว้นจัดๆเลยก็ช่วยทำให้เราสามารถจุกหลบซอมบี้ได้ดีขึ้น อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการเล่น gameplay ทำให้เราเคลื่อนที่ได้ไว และถัดมากับขวดที่ 6 กับน้ำยา Cherry Stun สำหรับ buff นี้เมื่อทำการกินไปแล้วผมในขณะที่เราทำการกด reload ตัวละครจะปล่อยไฟฟ้ารอบตัวเป็น AOE ผมถ้าเกิดว่าซอมบี้อยู่ใกล้ตัวละครเราขณะ reload ก็จะทำการ stun ซอมบี้เป็นระยะเวลาประมาณ 2 วินาที ก็ในช่วงจังหวะชุลมุนเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเอาตัวรอดได้ดีขึ้นเล็กน้อย ก็ตามด้วยน้ำยาขวดที่ 7 ขวดสุดท้ายกับตัว Speed Reload เมื่อกินเข้าไปปุ๊บจะได้ buff reload เร็วขึ้น 50% อันนี้ก็ทำให้เราสามารถยิงแบบต่อเนื่องได้ดีขึ้นก็เป็นน้ำยาที่ดีเหมือนกัน และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวแนะนำเทคนิคไกด์โหมดซอมบี้ใน EP แรกของเราผมก็เรียกว่าเป็น EP ที่จะปูพื้นฐานเรื่องที่สำคัญมากๆก่อน ว่าอยากจะเล่นโหมดซอมบี้ให้รอดเนี่ยต้องรู้อะไรกันบ้างผมแน่นอนว่า 3 อย่างนี้เป็น 3 อย่างแรกที่ทุกคนเนี่ยจะเล่นโหมดซอมบี้ควรจะรู้ไว้ก่อน และเหมือนเดิมผมเพื่อนๆนะผมที่ด้วยดูคลิปนี้แล้วคิดเห็นไงกันบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตสาระความรู้นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ